สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio รหัส A100WE-1A กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็จัดว่าเป็นหนึ่งใน Casio ที่รุ่นแบบค่อนข้างจะหน้าตาวินเทจมากๆนะครับ แล้วก็มีขายมาพักใหญ่ๆแล้วนะ ซึ่งผมเนี่ยเห็นมานานแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็เกิดความสงสัยมากๆเลยว่าใช้จริงมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า layout ปุ่มหรือว่าการดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะครับ สุดท้ายก็เลยลองซื้อมาใช้งานดูนะ แล้วก็พบว่าค่อนข้างจะชอบกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ ซึ่งมันมีหลายจุดเหมือนกันที่อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นนะครับ ยังไงวันนี้มาดูกันเลยดีกว่านะ เริ่มต้นกันก่อนเลยนะครับ เรื่องของหน้าปัดแล้วก็ฟังก์ชันนะครับ เราจะเห็นว่าเรือนนี้มันจะมีความแปลกอย่างหนึ่งตรงที่มันจะไม่มีปุ่มด้านข้างนะ คือด้านข้างมันจะปล่อยเรียบแบบนี้เลยนะครับ ก็เห็นเป็นเงาๆแบบนี้เลย ซึ่งปุ่มเนี่ยมันจะโดนย้ายมาที่ด้านหน้าปัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการจัดเรียงเนี่ยมาอยู่ที่โซนด้านล่างนะทั้ง 4 ปุ่มเลย แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าไม่มีการบอกเลยนะว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็ต้องมานั่งเดาเอาเองนะว่าลองกดดูนะครับว่าปุ่มไหนมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ปุ่มนึงที่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยจำไว้ก่อนง่ายๆเลยก็คือปุ่มขวาบนนะครับ มันคือปุ่มที่เอาไว้เปิดไฟ backlight ซึ่งไฟ backlight เนี่ยมันจะเป็นสีส้ม สีเดียวกับตัวสีที่มันอยู่บนหน้าปัดแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจำแบบนี้มันจะจำง่ายสุดแล้วว่าโอเค ขวาบนเนี่ยคือ backlight นะครับ กดมาประมาณนี้นะ อันนี้มืดๆนะครับ พอกดปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาส้มๆแบบนี้เลย ก็ถือว่าสว่างดีนะ ใช้งานในที่มืดนี่คือเรือนนี้สบายมากเลยนะครับ อ่านค่าได้ง่ายมาก อันนี้ก็เป็นปุ่มแรกด้านขวาบนนะครับ ส่วนอีก 3 ปุ่มเนี่ยก็เป็นปุ่มโหมดทั่วไปเหมือนแบบ Casio G-Shock ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ที่ปกติมันก็จะอยู่ซ้ายบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างนะครับ ให้เพื่อนๆคิดแบบนี้เลยก็ได้นะว่า 4 ปุ่มนี้ถ้าเกิดมันอยู่บนนาฬิกาทั่วไปอ่ะตำแหน่งมันก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็คือปุ่มนี้มันควรจะอยู่ตรงนี้ ปุ่มนี้ควรจะอยู่ตรงนี้ ปุ่มนี้ก็ตรงนี้ ปุ่มนี้ก็ตรงด้านล่างขวาตรงนี้ อันนี้ก็เป็น layout ทั่วไปถ้าเกิดมันจะไม่ได้มาเรียงแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยปุ่มซ้ายล่างเราก็จะจำได้คร่าวๆว่ามันก็คือปุ่มแบบปรับโหมดต่างๆนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะ อันนี้คือตำแหน่งแรกเป็นการดูเวลานะครับ กดอีกทีนึงเนี่ยก็เป็นโหมด Alarm Clock นะครับ ตั้งเวลาปลุก อีกทีนึงก็เป็น Stop Watch นะครับ เป็นนาฬิกาจับเวลานะครับ แล้วก็กลับมาก็เป็นโหมดการตั้งเวลาตั้งอะไรแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะวนลูปแบบไม่ค่อยเหมือนกับ Casio ทั่วไปนิดนึงนะ ฟังก์ชันจะมีเท่านี้เลยนะครับ ส่วนอีก 2 ปุ่มเนี่ยตัวสีเขียวตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดแสดงเวลาทั่วไปอ่ะ เรากดสีเขียวปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการโชว์วันที่แบบนี้นะครับ กดค้างนะ ถ้าเกิดเราปล่อยปั๊บเนี่ยก็เด้งกลับมาทันทีเลย ส่วนปุ่มซ้ายบนเนี่ยเป็นปุ่มที่เอาไว้รีเซ็ตตอนจับเวลาแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมกดจับเวลาปั๊บเนี่ยกดที่ขวาล่างปุ๊บมันก็วิ่งไปนะครับ แล้วก็กดหยุดเข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะหยุดละ แล้วก็กดซ้ายบนจะเป็นการรีเซ็ตเวลาแบบนี้ กดซ้ายล่างก็กลับมาที่หน้าดูเวลาปกติอีกทีหนึ่งนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเลย อาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะเราก็จะชินเรื่องปุ่มพวกนี้แล้วนะครับ ส่วนบนหน้าปัดเนี่ยจะมี detail เพิ่มเติมนิดนึงนะ ตรงด้านบนตรงนี้ มันจะมีการเขียนนะครับว่าเป็น month date day นะครับ แบบเป็น 3 บรรทัดอะซึ่งไอ้3บรรทัดเนี่ยมันก็จะเป็นการบ่งบอกค่าของหน้าปัดในโหมดต่างๆนะครับ อย่างตอนหน้าปัดปัจจุบันเนี่ยที่เป็นการอ่านค่าเวลานะ เราก็มองตรงนี้ตรงสีขาวนะครับ H M แล้วก็ S นะครับ ย่อมาจาก hour minute แล้วก็ second นะครับ เป็นการดูวันที่นะ แต่ถ้าเกิดเรากดที่ขวาล่างแบบนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อันไหนมันคือวัน อันไหนมันคือเดือนนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นวันที่ 9 เดือน 11 อย่างเงี้ย บางทีเราก็จะดูยากนะว่าอันไหนมาก่อนกันนะครับ ก็ให้ดูด้านบนเลยว่าอันหน้าสุดอ่ะเป็นมันตรงเนี้ยคือเดือน ตรงกลางอ่ะคือวันที่ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือชื่อวัน ซึ่งสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะครับ เวลาเขามีการระบุวันเดือนอะไรแบบนี้เป็น format แบบนี้นะ เขาจะเอาเดือนขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งคนไทยเราจะไม่ชินอย่างแรงเลย เพราะคนไทยเนี่ยจะเป็นวันเดือนปีใช่ไหมครับ แต่ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นแนวๆนี้ ดังนั้นเนี่ยการที่มีตรงนี้มาบอกถือว่าดีมากนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเวลามันอย่างที่บอกไปอ่ะ มันเป็นวันที่ 9 เดือน 10 อย่างเงี้ย เราจะไม่รู้เลยว่าอันข้างหน้าเนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะครับ เราก็จะงงๆนิดนึง อันนี้ก็เป็นการใช้งานหน้าปัดก็ถือว่าโอเคนะครับ มี indicator บอกไว้ด้วย ส่วนเรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับ จากประสบการณ์ใช้งานเลยนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ปุ่มพวกนี้มันกดไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับ คือแน่นอนถ้าเทียบกับพวกปุ่มด้านข้างอ่ะไอตัวเนี้ยลำบากกว่าแน่นอนนะครับ ไอปุ่มด้านข้างนี้ใช้งานง่ายกว่าเยอะเลย เพราะว่ามันต้องอาศัยการใช้ปลายเล็บอ่ะจิกลงไปนะครับ แล้วก็ปุ่มที่มันอยู่ด้านบนแบบนี้จะมีปัญหาหนึ่งด้วยนะ ก็คือมันจะชอบติดปุ่มด้านล่างอ่ะ คือเวลาผมจะกดไฟด้านบนตรงนี้นะครับ ผมต้องพยายามแบบหลบทำมุมให้แบบนิ้วผมอ่ะมันไม่โดนไอ้ปุ่มด้านล่างเยอะอ่ะ แล้วก็ส่งแรงลงไปที่ด้านบนแบบนี้นะครับ คือต้องเกร็งนิ้วประมาณนึงให้มันโค้งๆเพื่ออ้อมไอ้ตัวสีเขียวมา ไม่งั้นมันก็จะไปชนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาใช้งานมันก็จะเอียงๆนิ้วอะไรแบบนี้นะครับ หรืออย่างการใช้งานโหมดเนี่ยมันก็ต้องแบบออกแรงกดแบบประมาณนึงอ่ะ ซึ่งผมว่ามันเป็นแรงกดที่มันต้องใช้เยอะพอสมควรอ่ะ เผลอๆอ่ะผมคิดว่าในอนาคตไอ้แรงกดประมาณอย่างเงี้ยมันน่าจะทำให้ตัวนาฬิกามันพังเร็วขึ้นด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวเคสที่เราเห็นเนี่ยเงินๆตรงนี้นะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันเป็นโลหะแวววาวดีนะครับ ดูสวยงามดี จริงๆมันคือพลาสติกนะครับ คือมันไม่ใช่โลหะด้วยนะ ประมาณว่าแบบผมสามารถออกแรงบีบอะแล้วผมรู้สึกได้เลยถึงความที่มันยุบลงนิดนึงด้วยนะครับ คือมันก็แบบไม่ได้ยวบขนาดนั้นหรอก ผมก็ไม่ได้แรงเยอะขนาดนั้นนะ แต่มันจะมีความรู้สึกได้อะว่าอ่ะมันมีความเคลื่อนไหวอะคือถ้ามันเป็นเหล็กอะเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ เหล็กมันจะแข็งมากเลย แต่อันเนี้ยมันจะโยกโยกยุบยุบนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยระยะยาวอะมันก็จะไม่ได้ทนมากอยู่ละ แล้วแบบพอมันเป็นพลาสติกแบบเนี้ยเราต้องมาคอยกดคอยบีบคอยออกแรงเพื่อใช้งานปุ่มต่างๆอ่ะ ผมว่ามันก็ยิ่งแบบเป็นการทรมานตัวเรือนมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ก็ต้องแลกกันไว้นะ ด้วยดีไซน์ที่หน้าตามันแบบเท่ๆแปลกๆแปลกแนวแบบนี้ แต่อนาคตอะระยะยาวมันจะรอดไหมมันจะทนหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอนะก็คือเรื่องของฝุ่น คือนาฬิกาเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่ดีไซน์เนี่ยหน้าปัดด้านหน้ามันจะมีแบบส่วนเว้าส่วนโค้งที่แบบฝุ่นมันจะตกไปกองได้เยอะมากนะครับเอาอย่างโค้งๆตรงนี้ด้านนอกนะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าฝุ่นมันเยอะมาก ซึ่งเวลาผมเอาผ้ามาเช็ดนะครับ มันก็ไม่ออกนะ อย่างเงี้ยผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยผ้าเช็ดแว่นผ้าเช็ดนาฬิกาทั่วไปนะครับ มันก็จะแบบไปกองอยู่โหนี่แบบ ไม่ช่วยเลยเนี่ยนะครับ คือพยายามเอานิ้วจิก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 วนๆรอบปุ่มแล้วนะ ก็ดีขึ้นนิดนึงอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกแบบเกลี้ยง 100% อยู่ดีอะคือถ้าเกิดจะให้ออกมันต้องเอาผ้าชุบน้ำมาแบบทำความสะอาดจริงจังมากนะครับ หรือแม้แต่เอาพวกนี้มาเป่าอะที่แบบมันเป็นที่เอาไว้เป่าเลนส์กล้องนะครับ เป่าๆเข้าไปอะมันก็ช่วยได้แค่นิดเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าใครใช้เรือนนี้ทำใจไว้เลยว่ามันจะมีพวกเศษอย่างเงี้ยมาเกาะตามขอบตามมุมอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะดูแบบไม่ได้สะอาดมากเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดมองไกลๆโอเค ไม่ค่อยเห็นหรอกอย่างเงี้ย ถ้าเอาระยะใช้งานอยู่บนข้อมือเราก็ดูเนียนๆดูแบบคลีนดีนะครับ แต่ก็จะหงุดหงิดนิดนึงเวลาเรามองใกล้ๆ แล้วก็พยายามจะเริ่มทำความสะอาดมันแล้วมันก็ไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะนั่งขัดมันทั้งวันเลย ซึ่งขัดมากก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นพลาสติกนะ มันไม่ใช่ sapphire crystal นะครับ ขัดเยอะปั๊บเนี่ยอ่ะเป็นรอยอีก เป็นคราบเป็นจ้ำอีก ก็ปวดหัวกันไปอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดจะเอาเรื่องวัสดุเรื่องความสะอาดความเนี้ยบอะยังไงมันไม่ได้มาทางนั้นอยู่ละ มันมาแนวแบบหน้าตาเรโทรดูย้อนยุคดูเท่ๆ cool ๆซะมากกว่านะครับ ส่วนขนาด case size นะก็ทรงมาแบบนี้นะครับ ขนาดออกมา 32.5 มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 9.3 มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยอยู่ที่ 40.2 มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับชั่งออกมาก็อยู่ที่ 53 กรัม ถือว่าโอเคนะ ไม่รู้สึกว่ามันเบาโหวงเกินไปนะครับ เพราะว่าสายเนี่ยก็ให้มันเป็น stainless steel ด้วยนะครับสายเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ เพราะดีไซน์มันเข้ากับนาฬิกามากเลยอะเป็นขั้นๆเส้นๆแบบนี้ แล้วก็การขัดเงาพื้นผิวเนี่ย เอาจริงๆทำมาได้ดีมากนะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถเล่นแสงแบบนี้ได้นะครับ เอานิ้วลูบๆให้มันสะท้อนแวววาวอย่างเงี้ยดูโอเคมากนะครับ คือแบบดูดีกว่าที่คิดเยอะเลย แต่พลิกมาด้านหลังก็จะเห็นว่าโอเคเป็นเหล็กพับแบบจริงจังมากนะครับ ก็เห็นซี่เห็นแบบเป็นร่องเห็นเป็นการพับชัดเจนเลย ส่วนฝาหลังเนี่ยก็มีการบอกไว้ว่าเป็น stainless steel back นะครับ ก็คือแค่ชิ้นนี้แหละที่เป็น stainless steel ที่เหลือก็พลาสติกบ้างนะครับเรซินบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนสเปคการกันน้ำเนี่ยไม่ระบุตัวเลขมา ดังนั้นเนี่ยก็คือแบบแค่กันน้ำกระเซ็นได้นิดหน่อย ซึ่งด้านหลังเนี่ยจะมีการบอกไปด้วยนะว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันไว้ทำอะไรนะครับ ก็ช่วยได้นิดนึงนะ แต่คือแบบมันอยู่ด้านหลังไงนะครับ เวลาเราใช้งานจริงอะ่ะเราไม่มีโอกาสจะมาแบบแง้มดูอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องจำเอาอะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่า ตัวสายเนี่ยก็สามารถปรับเองได้ไม่ยากนะ มันจะมีตัวเนี้ยเอาไว้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้ แล้วก็ล็อกเข้าไปตามร่องเลยนะครับ แล้วก็จะใส่เนี่ยก็ล็อกเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ snap เข้าไปเลย อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าเท่มากนะ คือเป็น Casio ที่หน้าตาดูย้อนยุคดูเรโทรสุดๆนะครับ แล้วก็เข้ากับคนข้อมือเล็กได้แบบสบายเลย ซึ่งคนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้นะครับ เพราะว่าปลายสายเนี่ยอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะ เหลือแบบ 3 นิ้วเลยนะครับ คือแบบข้อ 7-8 นิ้วนี่ผมว่าใส่ได้หมดนะครับ ซึ่งหน้าตานาฬิกาแบบนี้จริงๆ คนข้อมือใหญ่ใส่ก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กมากนะ มันก็จะให้ feeling แบบวินเทจวินเทจแล้วก็มันมีความเล็กด้วยความที่มันวินเทจของมันอะไม่ได้แบบเป็นนาฬิกาที่มันเล็กโดยที่ไม่มีเหตุผลนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเวลาจะเลือกใส่เรือนนี้นะ ผมก็จะเลือกในวันที่แบบแต่งตัวชิลๆดูแบบ สบายๆเลยนะครับแล้วก็เรียบๆเลยพอใส่นาฬิกาแบบนี้เข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเราแบบมีความ Retro มีความย้อนยุคเป็นคนยุคก่อนขึ้นมานิดนึงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหลายๆคนน่ะที่ใส่นะจะมีความรู้สึกเลยว่ามันแบบเหมือนได้ย้อนอดีตย้อนเวลากลับไปตอนที่เราเป็นเด็กอะตอนอายุแบบ10กว่าปีอะไรแบบนี้นะครับตอนที่เราเรียนอยู่ประถมอะไรอย่างเงี้ยจังหวะนั้นอะนาฬิกา Casio มันก็เยอะมากนะครับมีทั้งแบบเครื่องคิดเลขทั้งแบบโอ้สารพัดเลยนะหน้าตาแบบเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในตัวที่ย้ำเตือนความทรงจำของเราได้ดีนะครับคือตอนที่ผมใส่ผมก็รู้สึกแบบ มันนึกถึงอดีตตอนเราเรียนมากๆเลยอะที่ตอนนั้นหน้าตาแบบนี้มันก็ฮิตกันมากนะครับก็ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่เอามาใส่ในวันที่แบบเราเบื่อๆหรือว่าเอามาใส่กับการแต่งกายที่มันดู street ดู Retro หรือว่าดูแบบเรียบร้อยเนี่ยมันก็ได้ค่อนข้างจะเกือบหมดเลยนะถือว่าโอเคมากๆนะครับส่วนเรื่องวัสดุที่มันเป็นพลาสติกเนี่ยมันก็เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่อาจจะต้องพิจารณานะครับว่าถ้าเกิดเราอยากจะได้นาฬิกาที่แบบมันใส่ใช้งานได้ยาวๆจริงๆอ่ะ20-30 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับพลาสติกยังไงมันก็จะไม่ทนอยู่ละมันก็อาจจะอยู่ไม่ยาวขนาดนั้นนะครับคือผมแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการนาฬิกาเรือนเดียวอ่ะที่มันยาวจริงๆอ่ะไปเรือนที่แบบมันเป็นตัวเรือน stainless steel จะดีกว่านะครับอันนี้ก็น่าจะแบบเน้นการใช้งานระยะแบบไม่ได้ยาวมากนะแต่อย่างน้อยๆก็ได้หลายปีอยู่นะไม่ใช่แบบ 2-3 ปีย่อยสลายแบบนั้นไม่ใช่นะครับก็ถือว่าโอเคแหละแต่แค่แบบมันจะไม่ทนเท่า steel อยู่ละเท่านั้นเองนะครับก็ลองตัดสินใจดูได้นะครับส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,190 บาทนะฮะอันนี้ราคาที่ผมซื้อจาก Shopee เลยซึ่งจริงๆจะมีให้เลือกหลายสีมากนะมีรุ่นที่เป็น Pac-Man ด้วยนะครับอันนั้นแบบน่ารักมากอะสีคือเท่มากๆแล้วก็ยิ่งรู้สึกเรโทรเข้าไปอีกเพราะว่ามันก็มาจากเกม Pac-Man อะใครที่สนใจสีไหนก็ลองไปจิ้มๆดูได้เลยนะครับแต่สำหรับผมอะผมแอบชอบสีนี้แหละมันก็ดูเงินๆแล้วก็ดูแบบมีความ millennial ดีก็ลองดูตามความชอบเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ